สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน พ้อกัน
สวัสดีพี่น้อง
ตอนสวยๆพี่น้องสิพา ท้าวธันวาไปฉีดยาก็กินข้าวเช้าซะก่อน
บอกมาค้ำสคอยเด้อ บอกบอกโอ้ยกูนายนะคนเด้ อืมโลด
ไข่เบิ่งดู ต้ม
ตรงนี้
ต้มเรียบร้อยเนาะต้มไข่ ต้มปลานิลกินข้าวเช้า
เตรียมเด้อขึ้นมาเด้อกินข้าวได้บัดนี้ เอามาสวยมันสิก้อย
นี่พี่น้อง เรียบร้อย มาเด้อพี่น้องเด้
กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องสบายดี
อกินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ต้มปลาเฮาเนาะ เจมโตกำลังสิไปแล้วอดบ่ได้หิวข้าวแห้งพี่น้องเอ้ย
ห้วยบ่กินข้าวได้สิไปน้ำดินอนได้บักนะ
มาเด้อพี่น้อง
จางอยู่ พอแล้วอ่ะ พอ อืมเผ็ดเนาะ อย่ามากินข้าวออกมาอีกไปหมอผมกินข้าว หมอไว้ อยู่ข้าวใจบ่
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ต้มปลา
อยู่แห้งพี่น้องครับ
อืมทำไม
ก่อนเดินทางพี่น้อง กินข้าวเด้อ
ไปสูดเขาได้ สวยเลย
พี่น้องอยู่ฝุ่นเด้
เป็นบางครั้งเสือกเที่ยวออกมาบ่เห็นยาขั้นตอนออกมานะ
เอาพริกกิ๊บ
ไอ้บ่ผิดนะ เสียถุงสิ เสียคือสมพักบ่ กินที่มันได้ย้ำให้พอ กิน กินกิน
อืม ว่าสงสัยเขาจะว่า หยุดงานบ่
อืม
แต่เลยบ่มา
ว่าหัวหน้าตายแข็งสิเนี่ยหัวหน้าลงไปตายจ้ะ
แต่ว่า
อืม
แต่ว่าแตก
มันเอาเล่นงาน คำแล้วก็มา พี่น้องครับ ผมมา
อืมก็จะเลย อยากนอนพี่น้องมา
อืมเขาอยู่เขาขึ้น แล้วก็เขาทางเว้น
เราบ่อยากเสียงานเลย
แม่เราไปทานแล้ววะ
เมื่อไหร่ก็บอกใหม่ เอาใหม่วันที่ สามคำมือนี่ที่ อืม
ถามมันจะมันสีก็แห้ง
สี่มือ สี่คำมันผุดเนาะมันผุดทำไม
มีสองมือให้เลือกมือเพื่อนๆวันที่สิบสี่วันที่สิบหก
อืม
เอาว่ะ มันขึ้นพอกันบ่ เนาะเนาะ ไปถึงก่อนก็ขึ้น
อืม
เอาตาไหลแล้ววะเนาะ
ไป
มีคนโทรถามเลยแล้วก็
กระตา ชวนไป เบิดจะไปเที่ยวมันไปใหญ่ อย่าฉันขาย
อะไรมันครับป้า
อืมมันงาม
มันยังช้างคาระเบิดเอาตีมันช็อต
เขาทาซื้ออย่างนั้นบ่
ทีเขากับทาเองเลยเนาะ
เราทาควรบ่
มันภาษาสีกันต่าง สีฟ้าเพดาน
กระตาเงินกระตาทอง
โอ้ย ก็เป็นตะกัวอะไรเนาะ ถ้าชี้ผ้ามันจะเป็นกระต่ายยังไง
เวลาเขาใช้กระตานะเขากระตาเงินกระตาทองได้
อืม
มันจะทาเป็นเงินบ่
ต้องทาชี้ทองกับชี้เงิน เวลาเป็นเพื่อน หาเงินหาทองเป็นเพื่อน
ไปบอกให้ไงขมวนเอาเลย เขาจะหาอะไรวะ
อืม
เกิดละมั้ง
อืม
อืม โอ้ยังไม่ใช้น้ำซ้ำ
อืมเดี๋ยวเขาซื้อข้างหมกใคร
ฉันอยากบ่มคือไกลไปเลย
จนเลิกบ่แม่นจังจังแล้ว
น้ำหัวแรกจบน้อยหนึ่งแล้ว
อืมว่าไวนะ
พี่น้อง
เรือนกับเราหลายคนแต่ญาติพี่น้องเจ้าของ พอ บริจัดใหญ่จัดโต ทำแล้วแล้วก็พอ ถูกแค่หน่อยจะผ้าเขา
กินเท่านี้มัน
ไม่มีพักผ่อน แต่ก่อนมีเลย
ไปที่นี้ไหม
แต่อยู่ดอกขนาดไปส่งทำตัวทำเลย มันจะบ้าน สาวในบ้านมันก็จะมี เขาบ่แพงหรอกปกติก็ต้องมีพักผ่อนติ เขาก็ม่วงคือเป็นปัจจัยนะ ม่วงพื้นบ่เป็นเลยอ่ะ
จะอยู่แต่กับง่วงขายได้ยังหมดจะขาย เรื่องอะไรแพง
จักเบิดนิสัยมันบ่ อยู่เบิดกูโต โทรสั่งปูนละ
อืม
ปูนกับกระเบื้องมาพร้อมกันเลย
พร้อมกัน คือนะ
อ่ะจ้ะ
รีโวกัน รีโวนี้
จะเร็วมาก แล้วฟัง เปิดเพลงมาก สร้างกระเจ้ากำลังใส่ แนวหลอกพี่น้องเลย ประตูใหญ่
ยากแน่จักหน่อย
ยากแน่อยู่ดอก ใส่แนวล็อก ประตูใหญ่หน้าบ้าน อืม ป๊าดโถเถียงนาเฮามีรถ ใหญ่อื้อมาหามน้องก็ตื่นแล้วมา มาจอด
กำลังใส่ ก่อนประตูใหญ่พี่น้อง ทางนี้ก็ขึ้นประจำที่นั่งอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ประจำที่นั่ง
อาเสโถ คงจะถอน ลงควรเอาขวดขับ มันมีคน อืม มีคนว่า แจ้งว่ามันจะตรวจ นั่นนี่ จะซื้อดอกเนาะอ่าครับ ครับยัง
พ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ก็เบิ่งสร้างกำลังเข้าอันนี้มันยากยากนี่พี่น้อง ยากยากแน่ ตัวกลอนบานประตูใหญ่นี่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย